The Greatest Secret EP ที่ 6 บทที่ 6 เข้าใจพลังของความรู้สึก คุณสามารถใช้ชีวิตโดยไม่ถูกอารมณ์เชิงลบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาได้แน่นอน เมื่อใช้ชีวิตด้วยการรับรู้ อารมณ์เชิงลบจะไม่สามารถส่งผลใดๆต่อคุณได้ เหมือนอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ตัวคุณที่แท้จริงคือความสุขพิสุทธิ์ในทุกเวลาและทุกเงื่อนไข อาจจินตนาการได้ยากว่าเราจะตัดจบอารมณ์เชิงลบที่มากระทบใจได้อย่างไร แต่คุณจะพบว่าตัวคุณทำได้แน่นอน ความรู้สึกเชิงลบเป็นการทำลาย แต่ตัวตนเราคือการเสริมสร้าง เมื่อฝึกปฏิบัติตามแนวทางที่ได้แบ่งปันไว้ในหนังสือเล่มนี้ ฉันไม่เป็นทุกข์จากความรู้สึกเชิงลบที่รุนแรงอีกเลย หากเกิดความรู้สึกเชิงลบขึ้นมาเมื่อไหร่ มันก็จะเป็นความรู้สึกอันบางเบา ฉันจะสังเกตมันได้ทันทีและมันจะเลือนหายไปเดี๋ยวนั้น ชีวิตของฉันก่อนหน้านี้ถูกความรู้สึกเชิงลบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ราวกับฉันเข้าไปอยู่ในวังวนพายุเฮอริเคน แต่หลังจากได้พบ The Secret ฉันก็เริ่มตระหนักรู้ว่าในแต่ละช่วงขณะฉันรู้สึกอย่างไร และถ้าคุณรับรู้อารมณ์ของตัวเอง แสดงว่าคุณได้เข้าถึงขั้นตอนง่ายๆขั้นหนึ่ง ในการสลายความรู้สึกเชิงลบอย่างถาวร เมื่อคุณปลอดจากความรู้สึกเชิงลบทั้งปวง สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือการรับรู้ไร้ขีดจำกัด ซึ่งเป็นตัวคุณเองและชีวิตของคุณก็จะแสนสวยงามสดใส เมื่อคุณตระหนักรู้ว่าชีวิตอยู่ในจุดสูงสุดได้โดยไม่ต้องลำบากอะไรเลย เมื่อนั้นพอจะคิดให้ตรงกันข้าม กลับต้องพยายามหนักเหลือเกิน การเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง จะช่วยลดทอนพลังของความรู้สึกนั้นลง ความรู้สึกรวมทั้งอารมณ์และความคิด เป็นเพียงการเคลื่อนไหวของพลังงาน พลังงานสั่นไหวนั่นหมายความว่าความรู้สึกก็สั่นไหวด้วย เช่นเดียวกับความคิด ความรู้สึกต่างกันจะสั่นไหวด้วยความถี่ต่างกัน ความรู้สึกที่ดีจะสั่นไหวด้วยความถี่สูงกว่า ส่งผลดีต่อร่างกาย และส่งผลกระทบเชิงบวกต่อสถานการณ์ต่างๆในชีวิต ความรู้สึกเชิงบวกยังส่งผลดีต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ และโลกโดยรวมด้วย ความรู้สึกเชิงลบสั่นไหวด้วยความถี่ต่ำ ส่งผลเสียต่อร่างกาย ต่อสถานการณ์ต่างๆในชีวิต ต่อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ และโลกของเรา ทว่าความรู้สึกเกิดขึ้นตั้งแต่แรกได้อย่างไร ความคิดสร้างความรู้สึก ความคิดแบบใดก็จะสร้างความรู้สึกแบบนั้น หลังจากมีความคิดที่มีความสุข คุณจะรู้สึกมีความสุข และเมื่อคุณรู้สึกมีความสุข ก็จะเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะมีความคิดที่ไม่เป็นสุข ในขณะเดียวกัน ความคิดที่เป็นสุขก่อให้เกิดความรู้สึกที่เป็นสุข ซึ่งจะยิ่งก่อให้เกิดความคิดที่เป็นสุขมากขึ้นไปอีก ในทำนองเดียวกัน หากคุณรู้สึกโกรธ คุณรู้สึก ความรู้สึกนั้นย่อมมาจากความคิดโกรธ ความคิดกับความรู้สึกจะเข้าคู่กันอยู่เสมอ ความคิดและความรู้สึกเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน หากเกิดสถานการณ์บางอย่างขึ้นมาแล้วคุณปล่อยให้ความคิดและความรู้สึกเชิงลบเข้าครอบงำ ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะเจอเรื่องร้ายๆต่อเนื่องอีกในวันนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อคุณรู้สึกดีวันนั้นจะมีสิ่งดีๆตามมาเรื่อยๆ สิ่งที่คุณรู้สึกอยู่ข้างในจะตรงกับสิ่งที่คุณได้พบเจอในโลกรอบตัว ตอนนี้คุณก็ได้รู้แล้วว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาจากภายนอก ทุกอย่างเกิดขึ้นจากความคิดและความรู้สึกภายในก่อนทั้งสิ้น ความรู้สึกเชิงบวก คุณเคยสังเกตบ้างหรือเปล่าว่าความรู้สึกดีๆทั้งหลายเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องอาศัยความพยายามเลย เมื่อคุณรู้สึกดี คุณจะรู้สึกเบาบาง ดุจขนนก คุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองมีขุมพลังที่ไม่จำกัด หากคุณเริ่มจับความรู้สึกของตัวเองได้อย่างฉับไว คุณจะรับรู้ถึงผลกระทบเชิงบวกที่ความรู้สึกดีๆส่งมาถึงร่างกายและจิตใจ ความรู้สึกดีก็อย่างเช่นความรู้สึกตอนที่วันอันยุ่งเหยิงผ่านพ้นไปด้วยดี หรือคุณรู้สึกสบายผ่อนคลายตอนวันหยุด หรือเมื่อคุณออกกำลังกายอย่างหนัก อาบน้ำแล้วได้นั่งกินมื้อค่ำสบายๆ หรือได้ดูรายการโปรด คุณรู้สึกผ่อนคลาย คุณรู้สึกโล่ง คุณปล่อยตัวตามสบายและรู้สึกถึงความสุขสงบ คือเวลาที่คุณพูดออกมาว่า ดีจังเลย นี่คือความรู้สึกที่ดี ถ้าคุณปล่อยวางชีวิตที่มัวแต่กำหมัดแน่นไปได้ คุณจะได้สัมผัสถึงความรู้สึกดีๆแบบนี้ทันที เพราะความรู้สึกดีคือธรรมชาติที่แท้จริงของตัวคุณ อันที่จริงเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกดี นั่นหมายความว่า คุณปล่อยวางความรู้สึกเลวร้ายออกไป และเปิดทางให้ความรู้สึกดีๆ ได้ผลิบานขึ้นโดยธรรมชาติ ความรู้สึกดีและความรู้สึกเชิงบวกเป็นผลมาจากการตอบได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ความรู้สึกเชิงบวกมาจากได้สิ ฉันต้องการสิ่งนั้น ได้เลย จะต้องดีมากๆแน่ ได้ ดีเลย ได้เลย ฉันชอบมาก หรือได้ น่าจะดีนะ ความรู้สึกดีและความรู้สึกเชิงบวกไม่เคยเป็นปัญหา อย่างไรก็ตามความสุขและความรู้สึกดีมาจากการรับรู้ จงเอิบอาบความรู้สึกดีดื่มด่ำมัน และหลงรักมันเข้าไว้ ความรู้สึกเชิงลบ ความรู้สึกเชิงลบเป็นผลพวงจากการคิดหรือตอบว่า ไม่ ต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ความรู้สึกเชิงลบมาจาก ไม่ ฉันไม่อยากได้สิ่งนี้ มันอาจเป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่คนพูดหรือทำลงไป สิ่งที่ขัดแย้งกับตัวคุณหรือสถานการณ์ อาจเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กที่ไม่เป็นไปดังใจ อย่างเช่นการทะเลาะเบาะแว้ง การล่าช้า ปัญหาสุขภาพ การปิดฉากความสัมพันธ์ หนี้ที่เพิ่มพูน โทรศัพท์หาย รถติด การส่งของล่าช้า สินค้าขาดสต็อก อากาศร้อนเกินไปหรือว่าหนาวเกินไป ปัญหาเกี่ยวกับรัฐบาล เที่ยวบินล่าช้า หรือเที่ยวบินถูกยกเลิก ไม่มีที่จอดรถ ต้องต่อแถวยาวที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ที่ธนาคาร หรือว่าสนามบิน เมื่อคุณพูดหรือคิดว่าไม่นะ ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนี้ จะเกิดการต่อต้านในตัวคุณขึ้นมาทันที และการต่อต้านนี้ก็จะก่อให้เกิดความรู้สึกแย่ๆ จากนั้นราวกับว่าเรายังต่อต้านสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงพอ เราก็จะมุ่งมั่นต่อต้านความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นด้วย เราจะพบว่าตัวเองรู้สึกแย่กว่าเดิม เราติดบ่วงความรู้สึกแย่ๆที่ไม่เพียงเกิดขึ้น เพราะสิ่งที่เกิดจากโลกภายนอก แต่ยังเกิดจากปฏิกิริยาของตัวเราเอง การต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้นและความรู้สึกแย่นั้น ไม่เพียงแต่ดึงรั้งสถานการณ์ดังกล่าวไว้กับตัวอย่างแข็งขัน แต่ยังสูบพลังงานในร่างกายเราจนแห้งเหือด และอาจส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของตัวเราอีกด้วย ความรู้สึกเชิงบวกเป็นสิ่งที่ไม่ต้องพยายามไขว่คว้าให้ได้มาเลย เพราะมันคือธรรมชาติที่แท้จริงของการรับรู้ เราทุกคนเกิดขึ้นจากความรู้สึกเชิงบวก เราเกิดขึ้นด้วยความเบิกบาน ความสุขและความรัก ความรู้สึกเชิงลบจำเป็นต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อจะรักษามันเอาไว้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงเหนื่อยล้าหมดแรงเมื่อเราพ่ายแพ้ให้แก่ด้านลบในแต่ละวัน อารมณ์เชิงลบในช่วงเวลาหนึ่ง อย่างเช่นเวลาที่เราโมโหจะทำให้เราหมดสิ้นเรี่ยวแรง เพราะเราต้องใช้พลังงานและความพยายามอย่างมาก เพื่อสร้างอารมณ์และรักษามันให้คงที่เอาไว้ เราใช้พลังมากเพราะมันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา เมื่อเรามีความรู้สึกเชิงลบ เมื่อนั้นเรากำลังต่อสู้รบรากับตัวเอง ฝังกลบความรู้สึก ตั้งแต่สมัยที่เรายังเป็นเด็กเล็ก เราข่มกั้นความรู้สึกแย่ๆโดยไม่รู้ตัวมามากมายนับไม่ถ้วน และตอนนี้เราเก็บมันไว้ในจิตใต้สำนึก ความรู้สึกเลวร้ายยังคงฝังกลบอยู่ในจิตใต้สำนึก คอยลดทอนพลังงานและชีวิตของเรา พลังงานพวกนั้นติดค้างอยู่ในร่างกาย และพลังงานที่ติดค้างอยู่นี้ สร้างความปั่นป่วนให้กับสุขภาพทางกาย รวมถึงสภาพแวดล้อมในชีวิตของเราด้วย ความรู้สึกเลวร้ายหรือความรู้สึกเชิงลบ คือความรู้สึกเพียงอย่างเดียวที่เราฝังกลบมันเอาไว้ ดังนั้นความรู้สึกเก็บกดและความรู้สึกเชิงลบจึงเป็นสิ่งเดียวกัน ความโกรธที่รู้สึกเวลาที่คุณโกรธก็คือความโกรธเดียวกับที่คุณฝังกลบไว้ ซึ่งอยู่ลึกลงไปในตัวคุณนั่นเอง นอกจากนี้ความรู้สึกเชิงลบที่ฝังกลบไว้ ยังมีความคิดเชิงลบหลายอย่างพ่วงติดมาด้วย มันคือความคิดที่ทำให้เรารู้สึกแย่ตั้งแต่ทีแรก เช่นเดียวกับความรู้สึกที่เราเคยรู้สึกเชื่อมโยงกับความรู้สึกเชิงลบ ความคิดที่พ่วงติดมากับความรู้สึกเชิงลบ ซึ่งเก็บกดไว้ทำให้เราติดบ่วงความคิด โดยการคิดวนเวียนไม่รู้จบ จนส่งผลเสียต่อชีวิตและกีดขวางไม่ให้เราได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา เด็กทารกและเด็กเล็กอายุต่ำกว่า 3 ขวบไม่เก็บกลั้นอารมณ์ เพราะพวกเขาใช้ชีวิตตามภาวะธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเอง นั่นก็คือการรับรู้ พวกเขาจึงระบายอารมณ์ออกมาตามธรรมชาติ เพราะเหตุนั้นเราจึงเห็นเด็กทารกและเด็กวัยเตาะแตะร้องไห้ แล้วก็ยิ้ม แล้วก็หัวเราะได้ภายในไม่กี่วินาที เด็กพวกนั้นไม่ต่อต้านอารมณ์ใดๆนั่นเอง จิตใจจะกลบทับความจริงที่เกิดจากความรู้สึกเลวร้ายเอาไว้ ด้วยการสร้างภาพให้เราเชื่อว่าที่เรารู้สึกอย่างนั้นก็เพราะบางอย่างในโลกทำให้เรารู้สึก ดังนั้นเมื่อคุณถูกความรู้สึกเชิงลบครอบงำในคราวหน้า ให้จำไว้ว่าไม่ว่าอารมณ์นั้นจะมาปรากฏต่อหน้าในรูปแบบใด ที่คุณได้เจอมันก็เพราะว่ามันอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าผู้คนหรือสถานการณ์ภายนอกทำให้เกิดอารมณ์นั้น คุณอาจคิดว่าเราจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะจากประสบการณ์เราได้รู้ว่าความรู้สึกเชิงลบเกิดขึ้นมาจากภายในร่างกายของเรา ไม่มีใครที่เดินไปตามถนนแล้วต้องคอยหลบหลีกความรู้สึกเชิงลบที่พุ่งเข้าใส่ เราจะไม่มีทางได้เจอความรู้สึกเชิงลบที่อยู่นอกไปจากร่างกายเราหรือร่างกายคนอื่นๆ มันคือปฏิกิริยาตอบกลับที่เรามีต่อบุคคล สภาพแวดล้อมหรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่เป็นต้นเหตุให้เกิดความรู้สึกเชิงลบ ไม่ใช่ตัวบุคคล สภาพแวดล้อมหรือเหตุการณ์นั้นโดยตรง อย่าคาดหวังให้คนสภาพแวดล้อมหรือสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้น เพราะสิ่งเหล่านั้นจะไม่มีทางเกิด คุณจะไม่มีทางมีความสุข ถ้าคุณรอให้โลกเปลี่ยนไปตามความต้องการหรือความคาดหวังของคุณ การจะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณในสถานการณ์ใดๆล้วนเป็นงานภายในทั้งสิ้น ความรู้สึกเชิงลบเป็นบ่อนทำลายตัวเอง เราคือคนที่ทำให้ตัวเราเครียดและเสียใจ เพียงแต่เรามักคิดว่าความเครียดและความเสียใจมีบ่อเกิดมาจากโลกรอบตัว ไม่มีเหตุการณ์ใดมีค่าคู่ควรกับความรู้สึกเชิงลบ ไม่มีสถานการณ์ใดในโลกมีค่าคู่ควรกับความรู้สึกเชิงลบ ผู้มีศรัทธาทั้งหลายตะโกนบอกกันคอแหบคอแห้ง แต่ไม่มีใครฟัง ความรู้สึกเชิงลบอยู่ในตัวคุณเองทั้งนั้น ข่าวดีก็คือเราบ่มเพาะความรู้สึกเชิงลบในตัวเองก็เพราะนั่นหมายความว่าเรามีพลังที่จะหยุดมันได้ด้วย เมื่อเราทุกข์ทนจากความรู้สึกเชิงลบมามากพอแล้ว เราย่อมอยากหาทางออก ไม่มีสิ่งใดจะสอนให้เราหาทางหลุดพ้นได้ดีกว่าความทุกข์และความปวดร้าว และข่าวที่ดียิ่งกว่านั้นคือมีวิธีง่ายๆที่จะยุติความรู้สึกเลวร้ายพวกนั้นอย่างถาวร สรุปใจความบทที่ 6 เมื่อคุณเป็นอิสระจากความรู้สึกเชิงลบ สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือการรับรู้ไร้ขีดจำกัด ซึ่งก็คือตัวคุณ ชีวิตของคุณหลังจากนั้นจะงดงามเจิดจรัส ความคิดก่อให้เกิดความรู้สึก ความคิดอย่างหนึ่งก่อให้เกิดความรู้สึกอย่างหนึ่ง สิ่งที่คุณรู้สึกภายในจะตรงกับประสบการณ์ที่คุณมีต่อโลกภายนอก ความรู้สึกดีคือธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกดีนั่นหมายความว่าคุณปล่อยวางความรู้สึกเลวร้ายออกไป และเปิดทางให้ความรู้สึกดีๆได้ผลิบานขึ้นโดยธรรมชาติ ความรู้สึกเชิงบวกและความรู้สึกดีเป็นผลมาจากการตอบได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ความรู้สึกเลวร้ายเป็นผลมาจากการตอบว่าไม่ให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ความรู้สึกเชิงบวกไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามใดๆ เพราะมันคือธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเรา ความรู้สึกเชิงลบจำเป็นต้องใช้พลังงานมหาศาลมายึดเหนี่ยวมันเอาไว้ ตั้งแต่สมัยที่เราเป็นเด็ก เราเก็บกดความรู้สึกเชิงลบไว้มากมายนับไม่ถ้วน ซึ่งในตอนนี้ได้เก็บกักอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา เมื่อเรามีประสบการณ์เชิงลบซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกเลวร้าย หากไม่ปล่อยวางความรู้สึกเชิงลบเหล่านั้นออกไปจนหมดสิ้น สุดท้ายแล้วมันจะตกตะกอนและเก็บกดไว้ในตัวคุณ การปลดปล่อยหรือระบายอารมณ์ไม่ใช่คำตอบ การทำเช่นนั้นจะยิ่งเพิ่มพลังให้กับอารมณ์ที่เก็บกดไว้ เพราะอารมณ์ที่แสดงออกมาก็จะถูกเก็บกดต่อไปเช่นกัน อารมณ์ที่เก็บกดไว้จะหาทางระบายความกดดันออกจากร่างกาย มันจะหาผู้คนสภาพแวดล้อมหรือเหตุการณ์ใดๆเพื่อจะปลดปล่อยพลังงานที่สะสมไว้ออกไป เมื่อคุณถูกความรู้สึกเชิงลบครอบงำในคราวหน้า ให้จำไว้ว่าไม่ว่าอารมณ์นั้นจะปรากฏต่อหน้าในรูปแบบใด ที่คุณได้เจอมันก็เพราะว่ามันอยู่ในตัวของคุณอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าผู้คนหรือสถานการณ์ภายนอกทำให้เกิดอารมณ์นั้น ความรู้สึกเชิงลบจะยิ่งมีพลังมากขึ้นเมื่อเราเชื่อว่าความรู้สึกเชิงลบคือตัวเรา ตั้งคำถามต่อความรู้สึกเชิงลบทุกอย่างว่า ฉันคือความรู้สึกนั้นหรือฉันคือคนที่รับรู้ความรู้สึกนั้น ให้สังเกตว่าความรู้สึกตั้งอยู่แล้วก็ดับไป และตัวคุณคือการรับรู้ ที่รับรู้ว่าความรู้สึกผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อย่าคาดหวังว่าผู้คนสภาพแวดล้อมหรือเหตุการณ์จะเปลี่ยนไปเพื่อคุณ เพื่อให้ตัวคุณรู้สึกดีขึ้น การเปลี่ยนความรู้สึกของคุณไม่ว่าเมื่อไรตอนไหน ล้วนเป็นงานที่ต้องทำจากภายในตัวเองทั้งสิ้น